ตะวันทอแสงโผล่พ้นขอบฟ้าเหนือยอดพระธาตุชัยภูมิ โอบล้อมด้วยขุนเขา สายน้ำและเมฆหมอก เป็นภาพความงดงามราวกับสวงสวรรค์เลยล่ะค่ะ ที่เราสามารถเดินทางมาสัมผัสได้จริง บนยอดเขาช่องลมบ้านภูสองชั้น อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิแห่งนี้ แต่ต้องตื่นกันแต่เช้าตรู่สักหน่อยค่ะ ความโดดเด่นขององค์พระธาตุคือสร้างตามแบบโบราณ ผสมผสานระหว่างศิลปะล้านช้างกับศิลปะล้านนาส่วนยอดธาตุบุหุ้มด้วยทองสำริดประดับอัญมณี เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ มีซุ้มจรนำประดิษฐานพระพุทธรูปยืนศิลปะล้านช้าง ปางห้ามสมุทรทั้งสี่ทิศ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยพระเถระรูปหนึ่งที่สำนึกรักบ้านเกิดชัยภูมิ กลับไปสร้างพระธาตุเพื่อเป็นศาสนสถานแห่งความศรัทธา บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาแห่งยุคนี้สืบต่อไปค่ะ
และเมื่อไม่นานนี้เอง มีการ ค้นพบแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองที่เป็นที่ประดิษฐาน พระมหาธาตุที่มีความงดงาม องค์พระมหาธาตุนี้มีความงามปรากฏ ราวกับว่าองค์อินทร์นั้นท่านได้ลงมาปั้นแต่ง เพื่อเป็นการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งถือว่าเป็นมรดกศิลปวัฒนธรรมที่จะสืบทอด ให้ลูกหลานชาวจังหวัดชัยภูมินี้ไปนับหลายร้อยนับพันปีสืบไป
โอ้นอมาหอดแล้ว พระธาตุชัยภูมิตั้งตะงานป่านอินพร้อมแต่งแต้ม
ทุกวันสำคัญทางพุทธศาสนา บนยอดพระธาตุชัยภูมิ จะมีการบวงสรวงฟ้อนรำบูชาพระธาตุ เคล้าคลอด้วยเสียงพิณเสียงแคนทั่วขุนเขาเลยค่ะ พร้อมกับการสักการะองค์พระธาตุด้วยบายสีตามแบบฉบับอีสาน เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต และข้ามไปอีกฟากฝั่งยังเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมอรุณธรรมสถานอันเงียบสงบ สอนวิปัสสนากรรมฐาน เดินจงกรม ซาบซึ้งในรสพระธรรมสอนให้นำไปปรับใช้ในชีวิตอย่างมีความสุข และจะได้ชื่นชมกับจิตรกรรมฝาผนัง เทวดาเล่นพิณ เป่าแคน ซึ่งก็สะท้อนเอกลักษณ์อีสานค่ะ และทางจังหวัดชัยภูมิเองก็มีแผนผลักดัน ให้พระธาตุชัยภูมิและอรุณธรรมสถาน เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่ง ที่เชื่อมโยงการท่องเที่ยวชัยภูมิในเชิงวัฒนธรรม
ที่สำคัญคือพุทธอุทยานแห่งนี้ก็สามารถที่จะอำนวยประโยชน์ในเรื่องของการปฏิบัติธรรม บริเวณนี้เป็นจุดท่องเที่ยวที่จังหวัดกำลังจะทำเป็นเส้นทางและเชื่อมแล้วก็อธิบายให้พี่น้องประชาชนว่า จะมาอรุณธรรมสถาน สามารถที่จะไปเที่ยวมอหินขาวได้ระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลและไปลำปะทาวอีกประมาณสัก สองถึงสาม กิโลก็ไปที่ลำปะทาวได้ไปล่องแพลำปะทาวหรือจะไปที่ตาดโตนอีกประมาณสัก ยี่สิบ กิโลแล้วเข้าในเมืองก็ สี่สิบห้า กิโลมันอยู่ในรูทเดียวกันสามารถที่จะเที่ยวได้ทั้งวันแล้วก็มาพักผ่อน อยู่ในจังหวัดชัยภูมิได้ทั้งวันเลยครับเป็นรูทเดียวกันครับ
หากใครต้องการหลีกหนีความวุ่นวาย มาสูดอากาศแสนบริสุทธิ์ ชมป่าเขาลำเนาไพร และความงดงามแห่งสถาปัตยกรรมล้ำค่า รับรองมาที่พระธาตุชัยภูมิแห่งอรุณธรรมสถานไม่ผิดหวัง จะได้สัมผัสกับธรรมะและธรรมชาติแบบครบอรรถรสแน่นอนค่ะ อรวรรณ เผือกไทยสงฆ์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน